สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็เป็นการ คว้านรู แขนแมคโครนะครับผมแมคโคร อันนี้นะครับผมก็ของใครนะครับผมแมคโครใครนะครับ ที่มีไว้ขับเล่นหรือมีไว้ทำงานก็ดีนะครับ ถ้าเบ้ามันสึกมันหลวมนะครับ ก็ มาเชื่อมนะครับ แล้วก็กลึงคว้านได้นะครับ ผมอันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมใบมีดได้ทำงานอยู่นะครับผม เป็นใบมีดพิเศษครับผม ที่คิดค้นขึ้นมานะครับ ผมจากซีริบัมหัวสมองส่วนพิเศษ นี่นะครับผม ก็ ใครเคยเห็นเพลาแมคโครบ้างครับผมว่าใหญ่ขนาดไหนครับเพลาที่ใส่แขนมานะครับผม ใหญ่กว่าลูกสูบมอไซค์ครับผมอันนี้ นี่ครับคว้านไปเรื่อยๆครับผมกว่าจะเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาครึ่งวันเลย นี่ครับมาดูแขนมัน อันนี้นึกว่าไม้เบสบอลนะครับผมนึกว่ากระบองยักษ์เถอะใหญ่ใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ นี่ก็เชื่อมพอกตัวนั้นนะครับ แล้วก็เอาแขนตัวนี้ใส่เข้าไป มันก็จะแน่นนะครับผมเวลาตักนะครับ เวลาโยกย้ายแมคโครมันก็จะไม่หลวมนะครับ ไม่กึกกึกกักกักงานมันก็เสร็จเร็วนะครับ